สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ หาเก็บมะเขือกันนะคะ FC หาเก็บมะเขือทำกับข้าวนะคะ นี่ต้นนี้นะคะ ป๊าด ดกย่อยซ้ำสะเลยนะคะ ต้นนี้หลายลูกเลยนะ FC ป๊าด คือดกแท้ ต้นเดียวเด้พี่นะ ต้นเดียวก็พอซุปแล้ว FC นะคะ ลูกนี้ดูเหมือนมันจะน่าจะแก่แล้ว ดูเปลือกมันจะเหมือนจะออกสีดำๆแล้วนะคะ โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้ เก็บต้นเดียวก็พอซุปแล้ว FC นะคะ ต้นเดียวเป็น 10 ลูกแล้วนะ อันนี้เป็นมะเขือขาวนะ FC มะเขือขาวเจ้าพระยานะคะ มะเขือเปราะนะคะ ส่วนด้านฝั่งโน้นก็จะเป็นมะเขือลายนะคะ มะเขือลายคางกบเนาะ คนอีสานเอิ้นนะคะ ต้นนี้ก็มี ต้นนี้ก็มีสองสามลูกนะ เดี๋ยวเรามาดูมะเขือลายกันนะคะ FC วันก่อนป้าสาก็เก็บไปแล้วนะคะ วันนี้จะยังมีอีกอยู่บ่ ยังลูกเล็กอยู่นะคะ FC เพิ่งเป็นนะคะ ลูกยังไม่โต นี่ค่ะ ต้นนี้มีบ่ โอ้ย ต้นมะพริกก็ล้มมาทับกัน ลูกเล็กไม่เอานะ FC ไว้ให้มันโตก่อน เดี๋ยวเราไปเอาต้นนี้กัน ต้นนี้ก็ลูกยังไม่โตเหมือนกันนะคะ ไม่โตก็เอาเลย มะเขือลายนะคะ เดี๋ยวให้ลุงเสือเก็บดอกฟักทองมาลวกนะคะ กินกับนะ ต้นนี้ก็เริ่มเป็นนะคะ FC ลูกยังเล็กอยู่ หลายลูกอยู่นะคะ ก็ได้พอแล้วนะคะ มะเขือต้นเดียวก็พอสุกแล้ว แล้วก็จะปาดใส่หม้อนะคะ แล้วก็ต้มใส่กับปลาทูนะคะ เราก็จะต้มนะคะ FC แล้วก็จะมาหมักหมูปิ้งนะคะ มะเขือ ใส่ปลาทูต้มนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านะคะ เราจะเอาน้ำปลาร้าในกระปุกเนาะ เป็นปลาร้าดิบนะคะ ใส่หมูนะคะ แล้วก็จะล้างน้ำนะคะ แล้วก็จะซอยหมักปิ้งนะคะ เราจะปิ้งเอาเนาะ เมื่อตอนเที่ยงบ่าวนุก็ทอดไปแล้วนะคะ ใส่เครื่องปรุง รสดี เราจะเอาก่อนนะ ซีอิ๊วขาว ก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะ FC ใส่เกลือหลายบ่ได้มันจะเค็มนะ กระเทียมจักสองสามกลีบนะมันจะได้หอมๆ เรียบร้อยนะคะ ก็ รอนะคะ ต้มมะเขือนะคะ กำลังเดือดนะคะ น้ำกำลังเดือดเลยใส่น้ำปลาร้าแล้วนะคะ มะเขือกับปลาทูนะคะ แล้วก็ใส่ น้ำปลาร้านะคะ FC กำลังเดือดเลยเนาะเดี๋ยวรอให้สุก ปลาทูตัวเบ้อเร่อเลยนะ FC เดี๋ยวมารอดูตอนทำนะคะ ว่าเราจะใส่อะไรบ้างนะคะ FC นะคะ ฝนก็รินนะไม่หยุดนะคะ วันนี้ก็เหมือนวันก่อนเนาะตกทั้งวันนะคะนะที่หนองนาก็ตกนะคะ ดูคลิปพ่อฟื้นนะคะ ฝนตกหนักเหมือนกันนะคะเนาะก็คงจะออกไปไหนไม่ได้เหมือนกันนะคะภาษาก็เลยไม่ได้ไปเลยนะคะ วันนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ